ผ่องใสไรฟ้าราคีอยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุข มีอายุยืนยาวอยู่ราวๆร้อยจะมากจะน้อยตามปรารถนา เงินทองก็ไหลนองเนืองมาเหมือนสายธาราไม่ขาดสาย บ้านจะได้เช่าเขาอยู่อู่จะได้เช่าเขานอนหมอนจะได้ขอเขาหนุน ความรวยเข้ามาชนความจนหลบหนีไป คนหมั่นคนขยันก็ย่อมหาทรัพย์ได้ รั้วบ้านเสาบ้าน บันไดบ้านประดับ ประดอยประดาประดิษฐ์ไปด้วยเพชรนินกินดาม แบงค์ห้าร้อยแปลงฟันมีแบงค์พันซับเหงื่อเงินแสนก็อย่าได้ขาดบ้าน เงินล้านก็อย่าได้ขาดบัญชี เป็นเศรษฐีนีผู้ใจบุญเป็นนายทุนผู้ใจกุศลปิยวาจาเจรจาเป็นเงินเป็นทองเจิดใจใช้ไหลเจิดจรัส ดุดดังพระจันทร์ชาย มีบ้านเป็นที่ทำกินมีที่ดินเป็นที่ปลูกคอนโด มีรถเก๋งคันโก้เป็นที่นั่งขับมีกระบะปิกอัพบรรทุกธนบัตรเข้าบัญชี มีสติมั่นปัญญาดีในการดำรงตน เจริญไปด้วยจัตุรพิธพรใจคืออายุวันนาสุขะพละปฏิภาณธนการสมบัติ อโรคยาปรมาราภา ความไม่มีโรคโควิด -19 เป็นลาภอันประเสริฐ ขอให้โยมมีสุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงสดชื่น ทานอาหารได้นอนหลับฝันดีมีเงินเหลือใช้ไร้โลคา มีโชค มีลาภมีวาสนาสูงส่งไหลมาเทมา เสียงนางเหมือนเสียงนกกระเวกเสกจนไก่ลงจากลังกะลึงจังงังชะเง้อชะแงเลหาแต่เธอแต่เพียงผู้เดียว สุขสมหวังดังตั้งใจจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอ
สาธุ
อ่า